ผมขอโทษจริงๆพี่ ผมไม่มีเงินพี่
มึงแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไป
ที่รัก ผมไปทำงานก่อนนะ
จ้า ขับรถดีๆนะ
ครับ
อะ พี่ปิงลืมอาหาร
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ปิง พี่ลืมอาหารไว้อะพี่ถึงไหนแล้ว
พี่ถึงหน้าปากซอย เดี๋ยวพี่วนไปเอานะ
อ๋อ เดี๋ยวน้องเอาไปส่งให้นะ พี่ไม่ต้องกลับมาแล้ว
โอเคจ้า
พ่อบ้าน ไปส่งหน้าปากซอยหน่อยดิ พี่ปิงลืมกับข้าวอ่ะ
ใช่ครับผม คุณมินนั่งดีๆนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยพวกมึงสองตัวขี่รถยังไงวะ มึงเห็นไหมรถกูเป็นรอยหมดแล้ว มึงนี่มันตัวซวยจริงๆเลย
ผมขอโทษครับพี่ เดี๋ยวพี่ก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวผมไม่รู้พี่
เอาไอ้นี่มึงปากดีอย่างนั้นเหรอ ฮะ มึงรู้ไหมนี่รถอะไร มึงรู้ไหมไอ้ที่มึงชนไปเนี่ยรอยแค่เนี้ยค่าซ่อมเท่าไหร่ มึงมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ
ผมขอโทษจริงๆพี่ ผมไม่มีเงินพี่ ผมไม่มีเงินซ่อมพี่ ผมขอโทษครับพี่
มึงมานี่ ไม่มีแล้วเหรอ มึงกราบรถกู กราบเดี๋ยวนี้ กราบดิ
เฮ้ย คุณพอได้แล้ว รถเสียก็เอาไปซ่อมสิ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้
พอได้แล้วงั้นเหรอ ปากดีทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ แน่จริงก็จ่ายค่าเสียหายมาดิ ค่าเสียเวลากู 20,000 ค่าซ่อมรถกูอีก 50,000 พวกมึงสองตัวมีปัญญาไหม แต่กูว่าพวกมึงสองตัวหาทั้งชาติ ก็ไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก
ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่มีเงินซ่อมพี่
พ่อบ้านจะไปขอโทษเขาทำไม เขาผิดที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว แล้วยังมาทำนิสัยแย่ๆอีก
ไม่มีเงินใช่ไหม ไอ้ขยะเอ้ย มึงตายนะ เอ้า มึงแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไป
หยุดนะ พอได้แล้ว
หยุดนะ มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
พี่ปิง
ทำไมเสื้อเปื้อนแบบนี้ นึกแล้วต้องมีเรื่อง
นี่เรียกพวกมาเหรอ พวกมึงอยากเจอกูใช่ไหม
คุณมีปัญหาอะไร
ปัญหาน่ะไม่มี แต่ลูกน้องคุณขี่จักรยานยนต์ชนรถ BM ผม คุณก็แค่ให้ลูกน้องคุณชดใช้เงินผม แค่นี้ผมก็จบแล้ว
รหัสบัตรใบนี้84ตัว มีวงเงินอยู่100,000พอไหม
ก็แค่นั้นแหละ
เดี๋ยว เงินคุณก็ได้ไปละ กลับไปตากแอร์รอหมายศาลที่บ้านนะ สิ่งที่คุณทำวันนี้มันคือการรีดทรัพย์ทำร้ายขู่เข็น กล้องตัวนั้นได้บันทึกไว้หมดแล้ว
นี่พวกมึงขู่กูเหรอ
กูไม่ได้ขู่ รถของคุณอ่ะยังซื้อป้ายทะเบียนผมไม่ได้เลย อย่าซ่าให้มันมากนัก
พี่ครับ ผมขอโทษครับ เงินนี้ผมไม่เอาก็ได้ครับ
กูไม่รับคืน สันดานแย่ๆแบบมึงมันต้องเข้าไปติดคุก
ไปพ่อบ้านขึ้นรถ